เดี๋ยวให้ผมกลับไปก่อน ผมกลับไปเดี๋ยวเจอผม คุณหมิ่นศาลคุณหมิ่นศาลพระภูมิแน่นอน นะสามชั้นเป็นคนหมิ่นศาลพระภูมิเดี๋ยวเจอผม คนอย่างผมกัดไม่ปล่อย คนอย่างผมกัดไม่ปล่อยแน่นอนนะ เดี๋ยวเจอเดี๋ยวแป๊บนึงเดินทางอยู่ กลับไปเดี๋ยวคุณเจอคุณไปหมิ่นศาลพระภูมิคุณเจอแน่นอน นะครับแล้วก็ ฝากความไว้วางใจกับพี่ทุกท่านนะครับผมจะดำเนินการให้ถึงที่สุดชัดเจนนะครับผมจะดำเนินการให้ถึงที่สุด FC มีความมั่นใจและก็หมั่นไส้ไอ้สามชั้นไหมขอค่าน้ำมันนะครับ ทุกอย่างนะครับผมจะทำให้รอบคอบรัดกุมแนบเนียน ไม่เคยพลาดนะครับไม่เคยพลาดแน่นอน นะครับ ผมบอกได้เลยไปเช็คประวัติผมได้ นะครับไปเช็คประวัติผมได้ ผมบอกได้เลยครับ ไม่มีใครทำได้เหมือนผมครับ ไม่มีทำได้เหมือนผมมั่นใจได้เลย3 คดีแพ้รวดครับ <laughs> ผมมั่นใจมากนะครับไม่มีใครทำได้เหมือนผม นะครับ ไม่มีใครทำได้เหมือนผม คุณเก็บอดีตไว้ปวดร้าวเถอะ เพราะครั้งต่อไปผมบอกแล้ว หลายครั้งหลายรอบว่าจะจ้างผมต้องเช็คประวัติผมด้วย คุณเช็คประวัติแล้วคุณจะมีความมั่นใจนะครับ ผมเคยบอกคุณหลายครั้งหลายรอบแล้ว ก่อนที่จะจ้างผมก่อนที่จะเชื่อผม ผมมีความรู้ ผมมีครูบาอาจารย์นะครับที่ผมนับถือ เราว่าความมาไม่รู้กี่ครั้งกี่รอบแล้ว ก่อนที่จะไปขึ้นศาลพระภูมินี่ผมบอกตรงๆว่าแน่นเปี้ย แน่นเปี้ยครับผมเข็มขัด <laughs> เคยบอกหลายครั้งเคยเตือนแล้ว เคยเตือนแล้วนะครับ ถ้าจะจ้างผมต้องไปเช็คประวัติผมด้วย เรื่องคดีลูกปลาเรื่องคดีขอนไม้เรื่องคดีเรื่องพวกนี้ ผม number one นะครับ ผม number one นะครับ นั่นแหละครับผมจะบอกให้ ชัดเจนนะครับชัดเจนแจ่มจรัส ไปเช็คประวัติผมไม่ก่อนนะครับว่าผมชนะกี่คดีหรือแพ้กี่คดี นะครับ ดังนั้นแล้วผลที่จะออกมาเนี่ย คุณจะไปลุ้นทำไมเพราะผมมีความมั่นใจผมมีความมั่นใจอย่างยิ่งยวด นะครับ เห็นไหมครับวันนี้เป็นยังไงครับ นะครับ แพ้ครับเป็นไงล่ะ นะครับแปลกใจไหมอย่าแปลกใจนะครับ คุณอย่าแปลกใจ เพราะผมเคยพูดย้ำหลายครั้งหลายรอบแล้ว ผมเคยย้ำ เน้นย้ำหลายครั้งหลายรอบแล้วว่า คนอย่างผมถ้าจะจ้างผมเกี่ยวกับเรื่องการลูกปงลูกป่าไปดูประวัติผมให้ดีไปดูประวัติผมให้ดีครับพี่น้อง คุณต้องไปดูประวัติของผมให้ดีว่า ผมชนะราบคาบหรือแพ้ราบคาบอันนั้นเป็นพิจารณา ผมบอกได้เลยนะครับมั่นใจ นะครับมั่นใจว่ามันจะออกมายังไง นะครับ ผมบอกแล้วว่าคุณต้องไปเช็คประวัติผม เรามีความเชี่ยวชาญชำนาญการมา ในระดับหนึ่ง ตอนนั้นเป็นยังไงล่ะ เอ้ยตอนนั้นไปทำคดีอะไรนะใครก็ไม่รู้เลย อันนี้ไม่ได้หมายถึงใครนะครับ ไปทำคดีให้กับพ่อพระเอกและแม่นางเอก พ่อพระเอกและแม่นางเอกถามมันยังไง ท่านนักกฎหมายเป็นยังไงบ้างคะคือเราจะแพ้ไหมเราจะสู้จะอะไรยังไงไหมคือเราจะยอมรับสารภาพไหมหรือยังไงหนูก็ไม่รู้นะคะท่านผู้รู้ทางกฎหมายคะ ผู้รู้ทางกฎหมายก็ เสลียงตาเบิ่งแบบ ระดับผมนะครับ <coughs> ไม่มีทาง นะครับ ระดับผมไม่มีทางยอมแพ้นะครับผมบอกได้เลยผมตายในสนามรบครับผม ผมบอกเลยผมคนอย่างผมนะครับสู้ยิบตานะครับไปนอนสบาย ไปนอนหลับให้สบายสบาย เรื่องนี้ไว้ใจผมและผมจัดการเองนะครับผมจัดการเอง FC ที่ดูอยู่นะครับผมมั่นใจ มากนะครับ ไม่มีปัญหานะพ่อไปเลยไม่ได้ไปนอนนะครับ จิบเบียร์บางๆนะครับไปนอนเดี๋ยวไว้ใจผมผมจะจัดการให้ <laughs> พอเป็นยังไง อยู่ในศาลพระภูมิตัดสินปั๊บ ก็คุณมีหลักฐานให้ผมแค่นั้นนะผมจะชนะได้ยังไงอ่ะ ผมก็สู้ไปตามสภาพนั่นแหละคุณมีหลักฐานให้ผมแค่นั้น ปะโถ ผมจะเอาที่ไหนมาชนะแล้วคุณให้หลักฐานผมนิดเดียว เอา ไปโทษลูกความเฉยเลย ไปโทษลูกความมาหาข้อมูลให้น้อยเอ้า เขาก็คิดว่ามึงเก่งไง เป็นได้ละบัดนี้ ทีนี้เป็นยังไงล่ะ ไอ้ห้าไร่ใกล้เขาเหลียงซานอยู่ในนิทานเรื่องนี้ ตอนนั้นตัวตบมือตบตีน ไม่มีปัญหานะครับ ประวัติผมดีมากนะครับไม่มีปัญหาสบายๆนะ เข้าใจนะเข้าใจนะไม่มีปัญหานะครับไปกินเนื้อย่างกันได้นะครับไม่มีปัญหา เชื่อผมไม่มีปัญหาครับ นะเชื่อผมสบายๆชิวๆนอนหลับฝันดี นะ จากวันนั้นมาถึงวันนี้เป็นยังไงล่ะ วันนี้มาขึ้นไลฟ์สดขอแสดงความยินดีนะครับขอแสดงความยินดีกับลูกความของผม นะครับจาก 70,000 กว่าบาทเหลืออยู่ 30,000 ขอแสดงความยินดีนะครับขอแสดงความยินดี อันนั้นมันเป็นจ่ายเงินที่สู อันนั้นมันเป็นเพศที่สู ไปนั่งยุ้มหมวยอยู่ใต้ทุนฐานนี่คือเพศได้ฮะเนาะ ยินดีมองใดวะ ตายแล้ว ว่าสิคือสิมันยองเจ้าของเก่งเดี๋ยวตายแล้วเขาเสียเงินตอนนั้นน่ะ เขาเสียเงินจ้าเขาเสียเงิน เป็นยังไงล่ะทีนี้เนี่ย ทีนี้ยังจะมา ทีนี้ยังจะเล่นอีกเหรอ ยังจะเล่นอีกใช่ไหม ฮะ ไอ้รีบ เดี๋ยวมึงเจอกู ไอ้รีบ เดี๋ยวมึงเจอกูรีบ สวนยางน้อยมึงนะ เดี๋ยวเจอกูนะ เดี๋ยวมันเจอกูนะ เรามีเต็มกราฟ เรามีเต็มกราฟนะ อย่าล้อเล่นกันระบบ <laughs> จะเอาอีกเหรอ ฮะ จะเล่นอีกเหรอ คุณไม่ไปดูเหรอ ไอ้สามชั้นมันกำลังเล่นสวนยาง อันนั้นน่ะ แปลง 2 แปลง 3 อยู่นั่นน่ะ เป็นไงล่ะ เอ้า ไอ้สามชั้นมันไปดูแปลง 2 แล้วนั่นน่ะ วันนี้ได้ยินข่าวว่ามันไปทำคลิปถ่ายคลิปอะไรของมันไม่รู้น่ะ แล้วทีนี้เนี่ยเป็นยังไงบัดนี้ แรกเริ่มเดิมทีเขาก็เฉยๆแล้วเนี่ย เขาคิดว่าก็เป็นพลเมืองดีก็ประสบความสำเร็จไปแล้ว ทีนี้ก็ไปหาเรื่องมันไง ไปแย่ฮังแตนบัดนี้ ไอ้สามชั้นก็เห็นว่ามันไปอยู่นะวันนี้ ไปดูแปลง 2 อยู่บัดนี้ ตายแล้วชีวิตบัดนี้ แปลง 2 ก็ยังมีหลักฐานเยอะแยะนะ มีหลักฐานเยอะแยะ มีรูปถ่าย มีคลิปวิดีโอ มีการไลฟ์สด มีการลากลงลากยาง เอารถไถไปไถปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอีกบัดนี้นั่น นี่พวกเราจะปลูกหญ้านะคะ เราจะปลูกหญ้าเนเปียนะคะ ทุกคน เราจะปลูกปลาเลี้ยงสัตว์ค่ะ ปลูกหญ้าเนเปียนะคะ ตัวนี้เห็นไหมคะ โอ้ย ผู้ชายกำลังขมักเขม้นในการไถเลยค่ะ ไถตลอดเลยค่ะ เห็นไหมล่ะคะ เดี๋ยวจะเอาหญ้าเนเปียมาปลูกนะคะ ไปเอาหญ้าเนเปียมาจากไหนคะ นู่นค่ะ เอาหญ้าเนเปียมาจากไอ้ร้อยเอ็ดจ้า แล้วก็จะมาปลูก แล้วก็จะเลี้ยงสัตว์นะคะ สวนหญ้าของเรา